งวดที่แล้วมาตามที่ผมตัวนี้ ครับ
พระบุญธรรม
หาเก่าให้หาเก่าตัวเดียวครับ ผม
ตอนไหนวะ
ตรง
เขาคือบ่เคย
ขับจากกัน
ต้นไหนต้นไหนต้นต้นไหน
บอก
เป็นไรสด
เอาย่างบัดนี้ เอา
เอา
อ้าวโอเค
เดี๋ยวก่อน
เขาสิเอากับลีลาอะไรเว้ย
มันสิคำทาง
กำลังตั้งกล้องอยู่
เมียถามหาอยู่
นี่ล่ะหยังคอยถ่ายแต่ยังถ่ายได้
อ่าได้ เอามาแล้วมาครบแล้วเอาเลย
ๆเอามาครบแล้ว
ครับผมครับสวัสดีครับแม่เตือนครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับป้าเตือนครับ
ค่ะสวัสดี
แม่เตือน
ผม
ทุกคนค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดี
ค่ะ
อ่า
ครับผม
ค่ะ
มาหลายช่องโพด
มื้อนี้มาหลาย
สวัสดีครับถ่ายทอดสด
ค่ะ
ทีมงานมาหลายเพราะว่า
จะลูก
ครับ
ป้าเตือนแปดงวดติดเนาะ
ต้นใหญ่
อืม
FC ก็ให้ตามหลายเนาะก็เลยต้องมา
บ้านมะเฟืองครับ
ครับ
ตาม
มื้อนี้เฮามาหมองที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งใด
แม่น
วัดพระเจ้าใหญ่ วัดที่มีชื่อเสียงในอ่าอำเภอพุทไธสง
ครับ
และมานั่งอยู่นี่นี่ก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนนำ
แม่นค่ะ
อืมก็เลยเอาภาพแม่เตือนมาหม่องศักดิ์สิทธิ์นี่แหละเลขมันสิได้เข้างวดวันที่ 16 นี้เนาะ
ค่ะ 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 ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะค่ะ
อ่า อ๋อขออนุญาตแล้วเนาะ
จ้ะ
อ๋อเพิ่นอนุญาตไป
อนุญาตอยู่ค่ะ เพิ่นจะให้ออกอยู่
ครับ เออบ่ได้มาตามอ่างวดที่แล้วบ่มีไผมาตามเลยเนาะ
จ้ะ ค่ะ บ่มีมาค่ะ
ได้ข่าวว่าเลข เข้าตรงๆเลย
เข้าอยู่ค่ะ แต่บ่ได้ให้ผู้ใดค่ะ เพราะว่ามันอั้น
โอ้ อื
เลขอั้นค่ะ
ม
ก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นไป
ครับ
FC ก็โทรมาถามหลาย
จ้ะ FC โทรมาก็ว่า โอ๊ย เลขอั้น59อย่าเอาเถาะก็ว่า
อืมปฏิเสธเขาไปอีก
จ้ะ แม่น
โอ
เพิ่นก็ว่าเลขอั้นเนาะป้าซื้อบ่ได้ดอกเพิ่นว่าเออ
้ ครับ
เพิ่นก็ว่าอยู่ค่ะ
อื
เดี๋ยวสำหรับงวดนี้แนวทางนะ
ม
จ้ะ
งวดนี้
และไอ้งวดที่แล้วได้เลขฝันบ่
เลขฝันค่ะเลขฝัน
แม่เตือน
แล้วก็งวดวันที่สิบหกนี่ คือสิฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้วค่ะ
อืม
ฝันแล้ว
37 ก็ได้เด้อค่ะ 37
สามเจ็ด
37 ก็ได้ค่ะ ได้ตรง ๆ เลย
โอ
แต่ว่ามันก็ติดเลขอั้นอีกแหละ
้ อ่า
จ้ะ
อืมอืมอืม
โทรไปทางใดก็อั้นเบิดก็บ่ซื้อ
เอา อืม
แล้วงวดนี้จะติดอีกไหม
บ่รู้คือกันค่ะ ย้านอยู่
อ่าทดลองดูวัน
อ่
จ้ะผู้
นี้อ่ะ
า
ใดซื้อได้ก็ซื้อเนาะค่ะเนาะ
สำหรับวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะ
อ๋อ
จ้ะ
ไอ้ลองดูนี่คือยานติดเหล็กอันว่าซั่นเนาะ
แม่น แม่น แม่น
อ่าเอาเป็นเป็นเลขฝันบ่ครับ
เป็นเลขฝันค่ะ
อ่าเอาเว้าความฝันสู่ฟังหน่อยครับ
คือฝันว่าไปเข้าป่าไปไสดอก บัดนี้ไปพ้อเห็ดแหมค่ะ
เออ
พ้อเห็ดหลายหลาย ก็ไปเก็บเอาเห็ดเต็มกะตาเต็มนี่อยู่ค่ะ
อืม ครับ
จ้ะ
อืม
ฝันว่าไปเก็บเห็ดค่ะ
เป็นเป็นเห็ดอิหยังครับ
เป็นเห็ดระโงกเห็ดโคนหมู่นี่ล่ะจ้ะ
โอ
มีโชคใหญ่โชคใหญ่
จ้ะ ฝันไปเก็บเห็ด
้ อ๋อได้ได้เบิ่งทำนายฝันบ่
เคยฝันอยู่แบบนี้
อ๋อ เคยฝันแบบนี้อยู่
เคยฝันแล้ว ตีแล้วก็ออกตรงตรง
ตีแหลกออกตรงๆ
แม่น
ห่วยมีความหวังตัวเฮา
นี่เคยฝันแล้วค่ะ
โอ
จ้ะ
้
ฝันแบบเดียวกันนี่แหละ
ครับ
แม่น
อืม ถ้าแม่เตือนสิตีความจากความฝันนี่สิตีเป็นเลขใดครับ
เป็น ไอ้ 5775 ค่ะ
ว้าย
ด้วย
ว้าย
คือ
เฮ็ดกะ
เดี๋ยว
สำนัก
โอ้
ก็เลขอัน
หาเจ็บเจ็บ
เฮ็ด
โอ้
หา
อีกแล้วนะ
กะหา
บ่บ่บ่มุมดอกเลขอัน
บ่ผมเจ็ดหาหาเจ็ดบ่รอด
จ้ะ
อืมโอ้ไปหลายไปได้หลายหม่องแห้งได้
แน่งวดนี้ เออ
จ้ะงวด
7557นี่
เออ
นั้นก็ตีจั่งซี้แหละ บอกบอกเขาเบิดคุ้ม
อ๋อ
ครับ
เขาบ่ซื้อนำ
ตีตี
ถูกแต่เจ้าของผู้เดียว
ตีตัวเดียวที
ตีตีจังไดจังได5775ครับ
เห็ดก็ห้าเดะจ้ะ
เฮ็ดก็ห้าบ่
จ้ะ เก็บก็เจ็ด
ก็
เห็ดก็ห้าติ
อ๋อเก็บก็เจ็ดเฮ็ดก็ห้ามือก็ห้า
จ้ะมือก็ห้าจ้ะ แม่น
คือป้าเตือนแกเคย
อืม
ก็เลยตี
ฝันแล้วแบบนี้เกี่ยว
อื
7557 จ้ะ
กับเห็ดมันชอบ
ก็เคยตี
ม
ออกตัวนี้
ตัวนี้
ใช
อื
แม่น
่
ม
จ้ะ
นี่
ถ้า
ก็เคย คืองวดสี่ สี่หกอะเนาะ
ครับ
ครับ
เคยฝันแบบนั้นก็ตีแบบนั้นก็ออกแบบนั้นคือเก่า
อื
อ่านั่นแหละ
จ้ะ
ม
ออกตรงเป๊ะเลย
จ้ะแม่นออกตรงเป๊ะ
อา ครับถ้าถ้าเราสิตีไปอย่างอื่นก็บ่ได้เดะเพราะว่าเพิ่นเคยฝันแนวนี้เนาะ
จ้ะ บ่ได้เก็บเห็ดแม่นค่ะ
อ
เคยืตีไปจั่งซั้น
ม ครับ
จ้ะ
เอา
อืมก็
อันคะแนนวันที่เข้าไปเลย
ได้แต่สองตัวบ่สามตัวบ่ได้บ่
ได้ได้สองตัวค่ะจ้ะ
สองตัวเนาะ
สองตัว
อ๋อ
สองตัวเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ของตัว
ตีได้ตัวเดียวนี่บ่ป้าเตือน
ชุดเดียว
ก็ตีส่ำนี้แหล้วเนาะ
เพิ่นเพิ่นก็ว่ามือห้าเก็บ
มือห้าจ้ะ
อ่าอิหยังเกาะ
เก็บ
เฮ็ดก็ห้า
จ้ะเก็บก็เจ็ด
เก็บ
ห้าเจ็ดห้าก็เป็นไปได้เด้เนาะ
เนาะ จ้ะ
ครับ
คันสิเอาสามตัวก็เป็นห้าเจ็ดห้าเนาะ
อืม
เลขหามเนาะค่ะเนาะแม่น
อืมเลขหาม
ครับ
งามอยู่เด้เนาะ
เจ็ดห้าห้าไปจั่งซี้เนาะ
ห้าเจ็ดห้า
เออ
แม่นเก็บ
เนี่ย
ห้าห้า
เห็ดเนาะค่ะ
เจ็ดห้าห้าหรือว่าห้าเจ็ดเจ็ด
แม่น
เก็บ
เพราะว่ามันมักออกตองข้างหน้า
ค่ะแม่น มันมักออกจั่งซี้แม่น
เอองวดที่แล้วหกหกห้า
หกหกห้าจ้ะ
ค่ะ
อืม โอ้เลขงาม
จ้ะ
ครับ
อืม แต่ว่ามันก็เสียดายว่ามันมาติดเลขอันนี่เนาะ
เสียดายติดเลขอั้นค่ะติดเลขอั้นผู้ใดโทรมาก็บ่ให้เพิ่นดอก
อืม เอา
ติดเลขอั้น
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่อั้น
เอา
อืมอ่าอ่า
จ้ะ
จ้า
สรุปเอาเอาที่
จ้ะ
เอา
มีตัวเดียว
นะครับสามสิบสามสิบบาทก็เอา
จ้ะมีมีตัวเดียว
เขียนบ่
คันแม่น
บอสของเขียน
คันแม่นเป็นตัวกันก็คือห้าหนึ่ง
เขียนอยู่อ่ะเดี๋ยว
อ้าว
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งมันตัว
กำลังเขียน
เดี๋ยวให้
เดียวกันค่ะ
อ๋
ลงพิมพ์เขาเขียนให้อยู่ครับ
จ้ะ
อ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
เราเรากันไว้
การไว้หา
เนาะค่ะ
แม่นแม่นค่ะแม่น
หนึ่ง ครับผม
จ้ะ
ก็
กันเอา
สิมีแค่หางเดียวเม็ดเดียวนี่เด้เนาะ
แม่น
ครับ
อื
ค่ะแม่น
ม
ห้าเจ็ด
ครับเทียนแก่คนฝันแม่น
ครับถ้า
จ้ะ
ให้ชุดเดียวห้าเจ็ดเจ็ด
FC ท่านใดอยู่พื้นที่ใดถ้า
จ้ะกัน 51 ตั่วจ้ะ
ห้าเจ็ดหรือว่าห้าหนึ่งเนาะ
มั่นใจกับเลข
จ้ะ
นะครับ ของแม่เตือน อันก็ต้องเอา
อั้นก็เอา งวดนี้ว่าอั้นก็สิเอา
อ่า ดีกว่าขาดทุนแน่เนาะ
คือว่าขาดทุนค่ะ
เอ
ว่าจะได้ก็
จ้ะ
อ
อั้นก็สิเอาบ่ป้า
อั้นก็สิเอาค่ะ
อันกับเสีย
อ่าอันก็
อั้นก็สิเอาพี่
จ้ะ
สิเอา
น้อง
อั้นก็สิเอางวดนี้
เออเออเออ
จ้ะ
อ่าลงพิมพ์
อ่ะมีอะไรทำ
กัน
เดี๋ยวให้ลงพิมพ์ก่อนรอรอลงพิมพ์ก่อน
กำลังเขียนอยู่เดี๋ยวนะครับ
อ๋อรอรอเครื่องปริ้นก่อนเนาะจะปริ้นตัวเลขเอามาให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
แคปไว้
จ้ะตัวกันก็ 51ค่ะ
ตัวกันหาหนึ่ง
กันแม่นค่ะแม่นกัน51ค่ะ
กันไว้หาหนึ่ง เอาเขียน
การห้าหนึ่งเขียนแล้วครับ
แม่เตือนนี่มีโค้งสุดท้ายบ่ครับ
ก็บ่แน่ใจเด้อค่ะเด้อ จักสิฝันซ้ำบ่
สู้สู้เทื่อนี่ สู้เทื่อนี่เคยมีโค้งสุดท้ายบ่
ลางเที่ยมันก็จะมาฝันคืน คืนหวยสิออกจั่งซี้น่ะค่ะ
โอ
แม่นฝัน
้เฮาก็
ฝันย้ำอะไรเงี้ย
ใกล้ใกล้หวยสิออกฝันย้
อื
ใช่
ำแม่นค่ะ
ม แต่ว่า
ส่วนมากจะบ่มีเปลี่ยนแปลงเนาะ
บ่เปลี่ยนแปลงค่ะเลข
อ๋
อืม
จ้ะ
โค้งสุดท้ายของป้าเตือนนี่
อ
ส่วนมากจะเป็นอ่าเลขมีที่มา
อืม
จ้ะ
อ้อ
อ่างวดนี้เพิ่นจะให้บ่ป้าเตือน
เบิ่ง เบิ่งแล้วเพิ่นคือสิบ่ให้ดอกค่ะเพราะว่ามันหลุดเพิ่น
อืม
อืม
เพิ่นก็ว่าพาเขาเสียเงินมาหลายแล้ว
อืม
ครับเอาลงพิมพ์
อืม เลขมีที่มา
แม่น
ให้เพิ่น
เลขมีที่มานี่ก็เข้ามาหลายงวดคือ
อ่า
อันนี้ปัจจัย
กัน
ครับ
แต่เพิ่นจะปล่อยมือหวยออก
อ
แม่น
ไหน
หรือ
ืม
อ่ะ
บ่ซั่นก็ก่อนหวยออกวันเดียว
ก่อนจักมื้อสองเออก่อน
อ่ะรอลุ้น
ครับ
จักมื้อ
รอลุ้นเดี๋ยว
รอ
เดี๋ยวจังใด
ป้าป้าเตือน
ลุ้นครับ
จังใดอาจจะมาตาม
เปิดให้ดูนะครับ
อาๆๆ
อีกเทื่อนึง
จ้ะ
อ่ะ
อ่ะ
ครับ
ตตอนนี้ดูตัว
หนึ่งสอง
ค่
เลขนะครับ
สามเอา
อ้
ะ
อ่ะ
มาเตือนไปแล้ว
า
ค่
นี่เขียน
วนะครับ
ครับ
ให้แล้วนะครับ ของ
ะ
อืม
ป้าเตือนแผงพระ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใบหนึ่งมาใบก่อนมายาย
อ่ะ
สิบหกตุลาครับ ไม่ใช่หนึ่งตุลา
เออสิบหก เออเดี๋ยว FC จะงง
โอ้ตาดีเว้ยตาดูเนาะ
เออ
อื
ทำไม
ม
มันผ่านมาแล้วที่ว่าอีก
อ่า
เออ
งวดสิบหกเด้อเขียนไหม
งวดไหนกันแน่จะว่าอีก
เอา
เออ
เออ
งวดเก่ามาให้อยู่
เออ
เออ
ติว่า
เอาเอาเอา
เอา
อ่าครับ
พอดีละซอยกันเบิ่งตัวมาหลายช่อง
โอเคสอนกันดูเออผิด
อืมอืม
ค่ะ
กำลังแล้วเหรอ
พลาดเด้อขออภัย
นี่ครับอ่า
อ่านะครับ
นี่ครับของสำหรับของป้า
แคปได้แคปเลยนะครับ
จ้า
เตือนครับคนฝันแม่นขายของอยู่ที่
สำหรับ ความฝันของป้าเตือนในงวดวันที่ 16
วัดใหญ่อืม
นั่นเด้อ
ตุลาเนาะ
เมืองมะเฟือง
อ่าฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดนะครับท่านผู้ชมเฮามาถามเพิ่นเฮาก็ต้องเชื่อเพิ่นเด้เพิ่น
ความฝัน
ครับ
แปลออกมาได้จังซี่
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
นะครับสามตัวนี่คือ
ห้า
757 นะครับ
จ้า
แล้วก็557
จ้า
ครับ
สองตัวตัดเลนนะครับ5775แล้วก็เลขกันเพิ่นไว้นะครับ เพื่อ 7 กับ 1 อาจจะทดแทนกันได้เพิ่นว่า
ครับ
ก็เลขกันหาหนึ่งไว้เนาะ
ค่ะ
ครับ
นะครับเออ
หันให้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับ
แค่นี้เนาะ
ครับ โอเคครับ
อืม
อ่ะโอเคนะครับ
ป้าเตือนหันทางนี้
ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไร
เห็นกันทุก
หน่อยคร
ครับสำหรับ
คนเนาะเห็น
ับ
วันที่ 16 ตุลาคมกับป้าเตือน
กันทุกท่านเนาะนะครับ
คนฝันแม่น
ป้าเตือนฝันแม่น
เดี๋ยวกล้องกล้อง
นะครับ
อำเภอพุทไธสง
กล้องหลายตัว
จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
มันมืด
ครับ โอ
จ้า
ดูทุกกล้อง
เคครับขอให้ FC ทุกท่านร่ำรวย
ค่ะ
อ่าอ่านะครับมา
เป็นเศรษฐีสวัสดี
นี่อ่ะแคปได้แคปเลย
แล้วมาแล้ว
ครับ
นะครับ
หันมาอีกนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับอีกนิดนึง โอเคครับผม โอ้เหล็กงามงามปันคนนี่เนาะอ่า
เดี๋ยวถือไว้ก่อนเออ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าหนึ่งเป็นเลขกันนะคะเนาะ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
อ้าว
ห้าห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด
ครับ
อืม
อ่ะมีเลขอยู่สองตัว
อ่ามีซ้ำนี่แหละ
ครับ
เออสะสามตัวกับหนึ่ง
เออ กับห้าหนึ่ง
ค่ะชอบ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งก็คือกันกันงานเป็นเอ่อเลขเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่ง
ตัวตัวกัน
ครับ
อ่ะ
ของป้าเตือนนะคะ
นะครับ
เตือนป้า
ครับผม
อ่ะขอบคุณป้า
เตือน
ป้าเตือนฝัน
เตือนมากเลยครับ
ขอบคุณป้าเตือน
แม่นนะคะป้าเตือน
ครับ
มากครับ
ฝันแม่น
อ่า
โอเคครับ
ป้าเตือนมีหยังฝากฮอด FC แหน่บ่
เออ
อ๋อค่ะ
เอออวยพร FC
เอ่อกราบขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ เด้อ FC ที่ติดตามจ้าติดตามช่องเพิ่นนำเด้อค่ะบ่ฮู้ว่าช่องใดนำจ้า
เออหลายช่องหลายช่อง
จ้าฝากช่องเพิ่นนำค่ะ
อ่าผู้ใดออก
จ้า
ของป้าเตือนก็ติดตามช่องนั้นละ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ฝากฝาก
เลขรุดเลขหยังก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อ
อืมไม่เป็นไร
อ่า เป็นแนวทางนะ
จ้า
เป็นแนวทาง
ครับแนวทาง
ค่ะให้เป็นแนวทางซื่อๆค่ะ
โอเคครับ
อ่าฝากป้าเตือนเบอร์โทรหน่อยครับ
ค่ะ จ้า
เพื่อ
080 ค่ะ
อ่า
ศูนย์แปดศูนย์
164 0730
ครับ
เจ็ดสามศูนย์
ค่ะ
อ่าอีกรอบครับ
จ้า
อืม
080 164 0730 ค่ะ
ครับ
อ่ะจดไปเด้อครับเด้อ
นี่เป็นเบอร์ของป่าเตือนเนาะ
ค่ะ
ท่านใดอยากได้เลขอีหยังก็ใกล้ๆงวดนะ
ใกล้ๆงวดก็โทรมาย้ำก็ได้ค่ะ
อ่าโทรมาหาเนาะ
ค่ะ
ปกติเลขปัดเตือนมีโคง
รับทุกสาย
รับทุกสายฮะ
สุดท้ายบ่
อืมเล
มีโคงสุดท้ายบ่ครับ
มันมัน
ปกติ
ก็บ่
ฝัน
มีเลข
มั่นใจ
ใหม่
ที่มา
ค่ะ
อ๋อมันเป็นเลขความฝันเนาะครับเนาะ
อ่า
แม่นค่ะ
ครับผม
บ่แน่ไกลๆมืออาจจะฝันอีกสิบ่ป่า
จ้า
ใครสิ
อ๋อ
ครับ
มาหาปะเตือนก็อยู่นี่กับแผงพระ
อ่า แผงพระ
แผงพระ
ใครจะมาเช่าพระ
อ่า
ค่ะ
ก็มาเช่าได้เนาะปะ
แมน
จ้าค่ะ
เตือนเนาะลอตเตอรี่แม่นบ่
ใครจะเอาพามาขายก็มาได้
ค่ะอยู่ติดแผงลอตเตอรี่ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ครับครับผม
คือป้าเตือนนี่ให้ให้เช่า
อยู่วัดอะไรไหม ป่า
พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ค่ะ
ให้เช่าบูชาวัตถุ
อืมพระเจ้า
ค่ะ
มงคลนะครับ
วัดใหญ่
เจ้าใหญ่วัดหงส์
มีหลายอย่างมีหลายอย่างนะครับ
ครับ อยู่ที่อำเภอ
บ้านศรีสะแลดเด้อค่ะเด้อจ้ะ
ครับ
บ้านศรีสะแลด
บ้านศรี
ศีรษะแรก
ตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คนดังมาหลายก็เด้มานี่
ครับอืม
ครับ
คนดัง ๆ มานี่บ่กล้าสาบานเด้อ
ค่ะบ่กล้าดอก
ครับ
อ่าผู้
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์
ใดอยากจะ
จ้ะ
โดยเฉพาะพระเจ้าใหญ่นี่แมันบ่
แมน
ค่ะเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะ
ครับ ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อืม
จ้ะ
เพราะว่าถ้ามาปฏิญาณตนไว้แล้วนี่ถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยมีอันเป็นไป
จ้ะ จ้ะ
ครับ
นะครับ
มีอันเป็นไป
ท่านตา
ถ้าถ้าผมขอนี่ได้บ่ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ขอโชคขอลาภค่ะเพิ่นจ้า
สา ธุเอ่อบ่าวที่ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อ ถ้าถึงนี่สิบ่
ค่ะ
บ่ลืมดอกสิมาอยู่
โอ้
มาทำบุญเนาะครับ
อืม
เนาะ
ครับผม
มารวมทำบุญกับ
ครับ
อ่ะขอบคุณ
เพิ่นเด้อครับเด้อ
ท้ายสุดนี่ก็ขอบคุณนะครับ
เรียนหลาย ๆครับ
อาเตียน
ค่
ป่าเตือนเนาะนะค
หลาย ๆ ครับ
ะ
รับที่มาแบ่ง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี
ปันความฝันและก็ตัวเลข
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ